สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูอดิศักดิ์ พรหมวรุณรักษ์ จะมาสอนวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นประถมปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องการกำเนิดของเสียง นักเรียนเวลาตื่นนอนตอนเช้า อันดับแรกที่นักเรียนได้ยินเสียง รอบข้างตัวเราได้ยินเสียงอะไรบ้างครับ ไหนลองตอบคุณครูมาสักหนึ่งหรือสองตัวอย่าง อ่า บางคนก็บอกว่าไก่ขัน ได้ยินเสียงนกร้องนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งรอบๆตัวเรามาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ใดบ้าง เสียงและการกำเนิดของเสียง จะแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติก็ได้แก่เสียงฝน เสียงฟ้าร้อง เสียงนก นะครับ ส่วนอันที่สอง เสียงที่เกิดจากมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ ก็ได้แก่เสียงรถยนต์ เสียงโทรศัพท์ นักเรียนครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนลองทายดูคลิปต่อไปนี้นะครับ ว่าเป็นแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติหรือมนุษย์เป็นผู้สร้างนะครับ ติดตามชมและรับฟังได้เลยนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ นักเรียนหลายคนคงตอบถูกนะครับ ว่าเสียงต่างๆที่นักเรียนได้ยินเมื่อสักครู่มีเสียงอะไรบ้าง เรามาชมแล้วมาทายกันต่อไปเลยครับ ต่อไปนะครับ ครูจะขอเฉลย ภาพที่หนึ่งนะครับ เสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดเสียงมาจากธรรมชาติ นักเรียนถูกไหมครับ เก่งมากครับ ต่อไปเฉลยที่สองนะครับ เสียงนกร้อง แหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติเช่นกันครับ มีนักเรียนถูกไหมครับ เก่งมากครับ อ่า ข้อที่สามนะครับ เสียงสุนัข เป็นแหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติเช่นเดียวกันครับ ต่อไป เสียงรถไซเรน แหล่งกำเนิดเสียงจากมนุษย์เป็นผู้สร้างครับ ถูกต้องไหมนักเรียน ที่ห้า เสียงระฆัง แหล่งกำเนิดเสียงจากมนุษย์เป็นผู้สร้างเช่นเดียวกันครับ ถ้านักเรียนถูกครูขอชมเชยเก่งมากครับ คลิปนี้คุณครูอดิศักดิ์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน